วิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ จะเริ่มต้นค้าขายได้ไหมนะคะ หรือว่าจะเริ่มขายอะไรดีนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ เดียแนะนำอย่างแรกนะคะ คือปกตินะคะ สินค้าเนี่ยมันจะมี2ประเภท ประเภทที่สิ้นเปลืองนะคะ แต่ว่าซื้อความสุขได้ กับอีกประเภทนะคะ ก็คือประเภทที่จำเป็น แล้วก็เป็นอาหารนะคะ แล้วก็เป็นอาหารสิ่งที่เราขาดมันไม่ได้นะคะ เดียแนะนำว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยเริ่มต้นค้าขายเลย แล้วอยากจะมาเริ่มธุรกิจในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ อยากแนะนำว่าให้เลือกที่จะลงทุนกับธุรกิจที่มันเป็นสิ่งจำเป็นและขาดไม่ได้อาจจะเป็นอาหารนะคะ เครื่องใช้ของใช้นะคะ ตอนนี้นะคะจะบอกว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำครัวอยู่บ้านทำอาหารเองที่บ้านนะคะ ถ้าใครนะคะอยากลงทุนทำธุรกิจนะคะ แนะนำพวกแบบจานชามหรือว่าเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ ตอนนี้บางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำกระทะ เราก็แค่ไปสั่งโรงงานทำกระทะเป็นแบรนด์ของเราก็ได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะแบบมีงบเยอะๆหน่อยนะคะ อาจจะลงทุนทำเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในบ้านนะคะ พวกแบบโต๊ะทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครนะคะ อยากจะเริ่มทำธุรกิจในยุคโควิด เริ่มต้นได้ค่ะ แต่ควรที่จะเลือกธุรกิจที่จำเป็นและก็ขาดไม่ได้ค่ะ ส่วนพวกแบบเสื้อผ้าหรือว่าแบบ เครื่องประดับหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยงามมันก็ซื้อความสุขได้จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มทำตอนนี้นะคะ แนะนำว่าต้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่ตอนนี้คือฐานลูกค้าเรายังไม่มีอะค่ะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นในยุคโควิดได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สรุปเนื้อหาของคลิปนี้ได้ดีที่สุดนะคะ จะได้รับจานแบบนี้ไปเลย